สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Onpreya Sukmairoosuem เป็นนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ 3 นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาตรวจคุณแม่กันนะคะ ค่ะ โดยโจทย์นะคะก็คือหญิงตั้งครรภ์อายุ 25 ปีค่ะ ประวัติ 2 ปีก่อนคลอดก่อนกำหนดนะคะ ทารกเพศชายค่ะ มาฝากครรภ์ครั้งแรกวันที่ 20 ธันวาคม 67 นะคะ ให้ประวัติว่าประจำเดือนครั้งสุดท้ายมาวันที่ 8 ตุลาค่ะ 67 นะคะ น้ำหนักก่อนการตั้งครรภ์ 45 กิโลกรัม ส่วนสูง 160 เซนติเมตรนะคะ วันนี้วันที่ 25 เมษายน 68 นะคะ มาฝากครรภ์ตามนัด น้ำหนักปัจจุบัน 47 กิโลกรัม ให้ประวัติว่า 2 วันก่อนมาโรงพยาบาล ให้ประวัติมีอาการเป็นตะคริวที่เท้าทั้งสองข้าง แน่นท้อง แสบยอดอก รับประทานอาหารได้น้อยค่ะ ค่ะ โดยแพทย์นะคะตรวจอาการเพิ่มเติมก็คือมีการสั่งยาไตรเฟอร์ดีน 1 tab oral OD PC และแคลเซียมคาร์บอเนต 1 tab oral OD PC ให้กลับไปรับประทานที่บ้านนะคะ ค่ะ โดยเราจะที่คำนวณได้นะคะ ก็คุณแม่รายนี้นะคะ G2 P1 A0 L1 ค่ะ แล้วก็มีอายุครรภ์อยู่ที่ GA 28 บวก 3 สัปดาห์ค่ะ วันนัดนะคะก็คือวันที่ 9 พฤษภา 2568 ค่ะ แล้วก็ EDC ของคนไข้นะคะก็คือวันที่ 15 กรกฎาคม 68 ค่ะ ค่ะ เรานะคะจะมาตรวจครรภ์ค่ะ เราจะมาตรวจ 4 ท่าการตรวจครรภ์กันนะคะ ก็คือท่าแรกนะคะก็คือ fundal grip ค่ะ fundal grip นะคะ เราจะดูหัวกับก้นนะคะว่าอยู่ทางด้านไหน เราได้ท่าก้นนะคะอยู่ทางด้านขวาของแม่ค่ะ จะมีลักษณะนุ่มป่านค่ะ ต่อไปนะคะท่าที่ 2 ค่ะก็คือ umbilical grip ค่ะ โดยเราจะดู large part กับ small part นะคะ ค่ะ เราได้ large part อยู่ทางด้านขวานะคะ จะมีลักษณะเรียบค่ะ ต่อไปนะคะท่าที่ 3 ค่ะก็คือ pelvic grip ค่ะ เรานะคะจะโยกนะคะ อันนี้โยกไม่ได้นะคะ เป็น head engage ค่ะ ต่อไปนะคะท่าที่ 4 ค่ะ ก็คือ bilateral inguinal grip ค่ะ ก็คือเราจะสอดนิ้วเข้าหากันนะคะ อันนี้สอดนิ้วเข้าหากันไม่ได้นะคะ เป็น head engage ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นการแปลผลตรวจทางห้องปฏิบัติการนะคะ โดยค่าแลบนะคะ มีผิดปกติอยู่ประมาณ 4 ข้อค่ะ ก็คือมี 4 แลบค่ะที่ผิดปกติก็คือฮีโมโกลบินนะคะผิดปกติค่ะ โดยปกตินะคะของหญิงตั้งครรภ์จะอยู่ที่ 11-14 ค่ะ อาจจะเสี่ยงภาวะ โลหิตจางได้ค่ะ แล้วก็ MCV ผิดปกติเหมือนกันค่ะ อันนี้อยู่ที่ของคุณแม่รายนี้นะคะ อยู่ที่ 72 ค่ะ โดยปกติหญิงตั้งครรภ์จะอยู่ที่ 80ถึง100 ค่ะ ต่อไป MCV นะคะเอ้ย MCH นะคะ ผิดปกติค่ะ อันนี้อยู่ที่ 22 ค่ะ โดยปกติของหญิงตั้งครรภ์นะคะ จะอยู่ที่ 27ถึง33 ค่ะ แล้วก็DCIP นะคะของคนไข้นะคะของแม่รายนี้ positive ค่ะ โดยเราจะให้คำแนะนำก็คือ คนไข้นะคะบอกว่ามีตะคริวทั้งสองนะคะ แล้วก็จะให้คำแนะนำว่าหลีกเลี่ยงการยืนนานๆค่ะ ให้ญาติช่วยจับปลายเท้าแล้วก็กระดกกระดกขึ้นนะคะ แล้วก็แนะนำให้ใส่รองเท้าส้นเตี้ยค่ะ แล้วก็ MCV กับ DCIP นะคะ เราจะแนะนำให้สามีมาตรวจค่ะ แล้วก็เรื่องยานะคะไตเฟอร์ดินกับแคลเซียมนะคะ เราจะให้กินห่างกัน 2 ชั่วโมงค่ะ ห้ามกินพร้อมกันนะคะ แล้วก็ไม่ควรกินไตเฟอร์ดิน กับนมชากาแฟ แนะนำให้กินกับพวกน้ำผลไม้ที่มีวิตามินซีค่ะ เช่น ส้มฝรั่งมะละกอ แล้วก็ผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวค่ะ ขอบคุณค่ะ